ก็กับพ่อเชียนพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับผม
วัดรูปหล่อตัวเนี่ยสายหู
ครับ
ลูกปะเขียววะเตี้ย
ครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
โอ้ สูงหลายไปไหนคือพ่อเงี้ยเนี่ย
สูงประมาณ160
เนาะ เป็นพ่อพันธุ์ได้ตัวนี้เนาะ เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อเนี่ย
เปิดไว้ 18,000ครับ
18,000หัวกำลังกินใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาดีมีตำหนิเนาะ
ไม่มีครับ1 ปีพอดี
1 ปีครบขวบแล้วได้ขวบแล้วปลาเกี้ยว ลูกปลาเกี้ยว แม่เป็นสายหูกันมาครับเนี่ยพ่อ
ครับลายหูครับ
เอาพ่อฝากเบอร์ให้ผมนะพ่อ
061 097 0877ครับ
061 097 0877พ่อเชียนเนาะ
พอหวังครับ
พ่อหวัง <laughs> พ่อหวังวันน้องไอ้บ้าน
ครับ บ้านจตุรัส
จตุรัส
ครับ
ปลาหวังปลาหวังว่าไดจำผิด เอาครับเนี่ย โอ้รอวันนี้เอาของรอมาฝากแล้วเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับเราพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2568 ครับ เอาใกล้จะหมดเดือนหมดปีแล้วครับอีก 2-3 วันก็จะปีใหม่มาแล้วพี่น้อง ก็วันนี้เอางัวงามๆมาฝากพี่น้องเนี่ยมาเบิ้ง ลูกปลาเกี้ยวครับ ของพ่อหวังครับ บ้านจตุรัส เอา เดี๋ยวจะพายเบิ้งครับว่าราคาเป็นเท่าไหร่ครับ สวยๆหล่อๆเลยเนี่ยวันนี้เอา ของงามๆมาฝากกันก่อนแล้ววันนี้ ครับพ่อสมพร หนองบัวละหวี ตัวนี้เท่าไหร่เนาะเนี่ยเนาะ มีสองแดงมีทั้งแดงอันนี้มันตัวอย่างพันยังนี่เฮ้ยเนี่ย
น้ำนมดี
พันกัดเนี่ย
ผ่านน้ำเลี้ยง โอ้ ยาอย่างคัก
ผมนี่ครับผม ไม่เห็นเจ้าของเพิ่น อันนี้ของพ่อจริงเนี่ยพ่อ ของพ่อได้มา3ตัว3สาว
ได้มาตามตัวเต่าตองเสาเบ้าหนึ่ง
เป็นผู้ เสร็จแล้วตัวผู้เบา
นี่ได้ตัวผู้เบ้า
โอ้ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้เนี่ย
เห็นแต่ไทยอยู่เนี่ย
เป็นไปใต้
พี่คุณดีแค่ไหนไหม
คุณพูดตัวผู้
เจ้าบ้านนะพ่อนะ
ตัวผู้อยากได้ 14,400
หมื่นเดียว โอ้ตัวนี้ได้ตัวผูกคออยู่นี่เด้
ตัวนี้อยากได้13,500
13,500ตัวไหนเด้
ตัวนั้นเท่ากัน
13,500 2ตัวเนาะตัวผู้ 14
ครับ ครับ
เอาป๋าบอกเบอร์ผมเนี่ยเอา
085
085
632
632
3430
3430พ่อยังครับผม
ก็ชัยนรงค์
ชัยนรงค์มาแต่ใส่เงื้อ
มัตนงแดง
ชัยนรงค์หนองบัวแดงครับผมจำชื่อว่าได้ ตัวนี้ตัวละ13,000เนาะ
ครับ
แข้งขาดีผู้สาวน้อยอายุประมาณพอได้8 เดือนยังไงเงี้ย
อ้าว ได้ที่เห็นหน้าน้องแล้ว
เนาะกับกี่เขาปีแล้วเนาะ
ที่เขาปีแล้ว
แสงมันออกหาแสงไปสวดพ่อ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ้งตัว14,000ครับ
ผู้นี่ขันขายก็ ไอ้23,700ก็ยี่ขาย
ห้องไว้13เลยวะเจ้
ต้องไว้ติดตาม
คันได้2ตัว23,700ก็จะขายแล้ววะเจ้บอลขายมันนะ ลดลงมาอีกเนาะ
ครับลดลงมาแล้วหมองที่ขายเลย
วันที่ขายเลย2ตัวคู่เมีย2 เดือนเนี่ย
ตัวผู้นี่ก็
โอ้เบิ้งรูปหล่อครับรูปหล่อ14,000นะพ่อเนาะตอนนี้เนาะ บนห้อง14,000บนขายมีอยู่ครับเนี่ย สายดำสายดำ เอาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้งัวราคาแข็งขนาดเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวผู้น้อยก็หลักหมื่นหมดแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
<laughs> มันบ่ขึ้นดอกครับมันแข็ง <laughs> มันแข็งมือเนี่ย ตัวน้อยๆนี่เนี่ยก็หลักหมื่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายอยู่มื้อเนี่ย เรื่องงามๆตัวนี้ผู้ใดผู้เนี่ยหัวโล้นๆเนี่ย อีกตัวนึง ตัวใดผู้นี่ของงัวหัวโตตัวนี้
ขยับรถให้เพิ่นนะเดี๋ยวเพิ่นอยู่ไทยรถ
เอาขยับรถกันครับเราจะไปถามหัวโตงามๆ
ซื้อยัง ตอบซื้อบ่
ว่าให้เขา
กำลังต่อกันอยู่ครับ
ขาย มันตัวแม่มตัวใดก็ตัวนี้
นั่นแหละตัวกลางนะครับเป็นไงล่ะพ่อ
นั่งผมไปนั่งก้อมตั้งแต่บ่าย 3 วัน 5 โมงแล้วอะผมไม่ได้ซื้อว่า
ซื้อน้ำเมียคือซื้อน้ำผัว
สองคนละ
ลูกสาวยังจังคักหรือว่าใส่ใส่หัวผูกใหญ่ตัว ว่าหามึงกะลามนุ่งสั่นของมันน่ะนุ่งหญ้าเขา มันติดห้องน้ำใหญ่เขาเลี้ยง
โอ้ งัวงามตัวน่ะ
อันนี้ผมไปครั้งเดียวแล้วล่ะ
เขาปล่อยใส่หญ้าที่เป็นหยังอันงามตัดแล้วเขาก็
ผมไปครั้งเดียว
ว่านปุ๋ยยูเรียโอ้ย
เจ้าคิดว่าเป็นห้อง ว่า30จะว่าเป็นห้องเลย
ถามว่าจะมาขายมันว่าบ้านเดียว
ห้อง120,000เมื่อว่าสี่ตัวเนี่ย
เมียลูกว่าอะไรก็
หัวตัวไหนแม่ลูกมันหัวตัว
แม่มันตัวกลางครับ
ตัวนี้อันนี้ลูกมันเดียว
ลูกออกฟอร์ด
อันแม่เห็นว่าท่ายอยู่ที่แม่มันนะ ตัวหัวโล้นเท่าไหร่หัวตัวเนี่ย
หัวรถอ่ะ
เนี่ยตัวเนี่ย
หัวรถนี่ห้องไว้27ครับ
27,000ตัวพุ่นเด้
ครับตัวไหนครับ
ตัวพุ่น
ตัวแม่ลูกห้องไว้ 33ตัวหน้าห้องไว้ 24ครับ
อันนี้ แม่ลูก 33 อ๋อเอาบอกไอ้นะไอ้ไปถ่ายรูปให้ไหม ครับ
0983208908ครับ
ครับ
ปล่อยไปใส่
27ตัวเนี่ย
ครับ
โอ้ย น่าคิดฟังหวยก็แล้ว โอ้ เดี๋ยวว่าหยาน่ารัก
ที่ แรกผมไปผมว่าได้เห็นรถ
บ้านนั้นไหนข้างรถสุดยังไม่เห็นบ่ตัดออกเป็นนาเป็นนาไปมันก็ปล่อยน้ำใส่เพื่อว่า
งัวใหญ่เพิ่น งัวใหญ่งัวใหญ่
เข้าข่าวแล้วไหม
ถ่ายบรรยากาศครับ ลอตเตอรี่ก็มี ห้อยกำลังหุ่มกันอยู่พี่น้องวันนี้ราคาแข็งครับวันนี้ราคาแข็ง แข็งครับแข็งว่าผู้น้อย7-8 เดือนก็ขึ้นเป็นหมื่นไปแล้วครับพี่น้อง
ขายไหม
11,000 12,000หมดแล้ววันนี้
ให้เราเฝ้าหนีไหมล่ะเรียกเขาให้จริงอะ เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาเบิ่งบรรยากาศกันหุ่มครับ เอาเบิ่งงัวสาย นี่ครับตัวนี้ดำๆนี่ครับเพิ่นห้องไว้9,000มานั่น แน่นดีขนาดนี้เลยครับ9,000 9,000เอาห้องราคาเบิ่งนะพี่น้องเด้อเนี่ยถามเพิ่นแล้ว9,000พะนายเพิ่นบ่เบิ่งแล้วเนี่ย เพิ่นห้อง9,000ครับ เนี่ยเจ้าของเพิ่นอยู่หั่นน่ะ เอาเบิ่งว่า9,000เลยที่นี่ครับเนี่ย นี่ครับสายนี่ละ
ผมให้8,500ครับ ก็ให้5,000 6,000 7,000
นี่ของข้างหลังนู่นนะครับนู่นน่ะเพิ่นห้อง9,000ผมก็ทายยังไม่งามดี
เอาเจ้าไปบ้าน
ดำแท้ <laughs> ดำไม่มีที่ติ <laughs> ขาบองไหนเอากาบวงเลยเนี่ย
ไปหาผมรถกันผู้ตอนยังไงน่ะไปหาผม
กับพ่อเย็นพ่อเย็นสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เหลือตัวเดียวนี่มื้อเนี่ย
อ๋อตัวเดียวขางาม
คือเห็นออกมาสองตัว เหลือผู้สาวพร้อมทับด้วยเนี่ย
ยวน
ใกล้แล้ว18 เดือนได้แล้วมั้ง20แล้ว
พูดล่ะ
อู้เนื้อหนังคนดีตัวนี้เนาะสูง100ได้40ได้บ่ถึงบ่
ได้อยู่ นี่แหละ140
บอกลบเนาะพอเนาะ
ครับ
เอาเปิดราคาไปเท่าไหร่นี่
เปิดไว้19,000ครับ
19,000มันต่อก็ได้อีกน้อยอยู่เนาะ
ได้
แข้งขาดีขาดีหางดี
ครับครับว่ามีหมองติกินยาดีนิสัยดีพร้อมเชื่อง
กินหญ้าดีพร้อมนิสัยดีเลี่ยมขมสั่นดีพร้อมเนาะ
ครับเชื่องพร้อมจูงไปง่ายมาง่าย
เอาไปเลี้ยง ผูกมีเขามีอย่างพร้อม เอาพ่อเขียนบอกเบอร์ผมนะ
ครับ 088 483
088 483
6088
6088พ่อเชียนบ้านหนองนกเขาครับผม
ครับ กกหางกกยังดีเบิดอัดหางดี
ดีเบิร์ดอ้าวครับไปเบิ้งเลี้ยมน้ำพุ่นอีก
มีลักษณะ
หัวเลี้ยงอะไรเนี่ยรวดอ่ะเนาะ
ครับเนื้อก็ไปได้
คันลูกเขาท้อง คันลูกเขาท้องกับ เนี่ยก็ใกล้เคียงของเขาแล้วนี่เนาะกับราคานี่เนาะ
กันได้ลูกตัวหนึ่งเข้าไปก็ว่าแต่พุ่นเด้อบักร้อยหา
เพื่ออ อกอีก
ครับมันก็สูงกว่านี้
ครับหนาขึ้นอีกเนาะ
หลาย เร่งมาเจียบบุญไงกินครับ
19,000ครับของพ่อเชียนครับ
สองโต
เอาครับนี่ของพ่อเชียนครับ 19,000
นี่ก็บ่อยากอายว่าติ
เป็นสาวเป็นแส
ก็บ่หลุดโดนพวกที่ไปล่างรถ นะดีแล้วลูกดีใช่ไหมนะครับ ลูกง่ายดี
โค้งขาดี
ของน้อยครับ
เอาโทรหาเรานะครับเด้อนี่มันสายเลี้ยงของเราอยู่ครับมักสายเลี้ยงครับ จูงกระลามได้เรื่อยๆเนาะนี่เนาะ
ครับอยู่ร้านได้เลย
นี่ครับงัวเลี้ยงแบบนี้แหละครับผมเนี่ยใส่เขาเรียบร้อยแล้ว
ใจดี อันคอยห่างนั่นเมื่อแม่หนังได้เพิ่นดังไฟวังยงในหลายแล้วมันวีไปจากของไปเลยไปลวกไป
เดี๋ยวมันก็ออก
มันเลยเป็นกุ้มลุ่ม
เดี๋ยวมันก็ออกอีกเนาะ
แล้วมันก็ออก
เอาถ่ายตัวนี้ให้เบิ้งครับของพี่สมพรหนองหัวละเวครับห้องไว้ตัวละ 7,500 เนื้อหนังดีอยู่ครับจะออกทรงไทยจังหน่อย พ่อกับพ่อป่องพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ได้มาสองตัว
ได้มาสองตัว
แม่สาวด้วยเนี่ย
แม่สาว
ทับยังเนี่ย
ยังครับ
พอผสมแล้ววะเถอะ
เออพ่อ
อันนี้นางหัวโล้นด้วยเนี่ย
ครับหัวโล้น
หัวโล้นเท่าไหร่นี่หัวโล้นเนี่ย
หัวโล้นอยากได้17
17,000ตัวเขาเนี่ย
ตัวเขาอยากได้14
14กับ17เป็นเท่าไหร่30 31นี่เหรอ
เออ
อันนี้17เนาะหัวโล้นๆน่ะ
เออ
ตัวนั้น14เอาพ่อป้องบอกให้ผมเนี่ยพ่อป้อง
ว่าไงก่อน
บอกเบอร์
บอกเบอร์
ครับ
เอา 091
091
334
334
5137
5137
ครับ
อันนี้ 17,000 หัวโล้นๆนี่หันหน้ามาเนี่ย
ครับ อืม
อันมูยืนเยี่ยงเที่ยงนั่น 14,000 เอาเนี่ยครับโทรหาเราครับอยากได้หัวสูง140ได้หมดแล้วเนาะสองตัวนี้เนาะ
ครับ อ่า ได้อยู่ครับได้อยู่
พอกันหมดแล้วเนี่ย
ครับ
หัว เขาปี2 ปียังเนี่ย
มันก็สิโซน2 ปีแล้วครับเออ
เนาะที่ได้ทับมันเนาะ
ครับสิได้ทับแล้ว
ลามได้ผูกได้พร้อมเรียบร้อย
ครับพร้อมทับ
บ่ดื้อบ่อย่างเนาะมาเนี่ย
บ่
เป็นหัวเลี้ยงเนาะพ่อปงเนาะ
เป็นหัวผู้เฒ่า
เตี้ย
อืม
เอาครับเอาโทรหาเราครับเนี่ยโอ้เนื้อหนังดีอยู่ตัวนี้หนังนี่เนาะ
ครับ
แข้งขาดีสูง140ได้แล้วครับแข้งเนี่ยตัวนี้ก็ได้
ได้ไหมตัว ได้สิ
โอ้ยมันดีตัวมือเนี่ย มือนี่นะ
มือนี่
เฉพาะมือเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยมันเนี่ยมันแพงมันแข็งขึ้นมันจักมันจะขึ้นบ่ขึ้นดอกบ่รู้ราคามันแต่มันแข็งขึ้นกว่าเก่า ครับพาเบิ่งเล่ใหญ่ของพ่อนึกบ้านหนองบัวขาว โอ้สูง150เป็นตัวนี้ครับบักใหญ่เลย พ่อพันธุ์ใหญ่ ชาโลเล่พ่อพันธุ์บักใหญ่เลยครับเนี่ยเบิ่งสูงยาวอาลาดคนละบาทยาวสุดรถเลยครับพี่น้อง
50,000 นิดๆครับ
เป็นพ่อพันธุ์จริงเหรอ
ครับ
โอ
จากพ่อพันธุ์
้ มาจากไหนเนี่ยน้องห้อย
มาจากตลาดแรงครับ
ของข่าวสิเขาเนี่ยเสีย50,000ได้ก็ เปิดไป
53,000
53,000 53,000ฝากเบอร์บ่มีเบอร์บ่
มีครับ
เอาเบอร์ครับเบอร์บอกเบอร์นี่เนี่ย
080
080
582
582
5824ครับ
5824น้องห้อยยังครับผม มาจากวันข่าวเนาะ ชาวลีมันรับทับอยู่บนอย่างเหรอ
ครับครับ
ทับไร้เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันทับเนี่ยทับแท้เนี่ย
โอ้ยังไม่ได้จ้างเลยมันทับในฟาร์มครับ
โอ้ทับในฟาร์มเจ้าของโอ้ฟาร์มอะไรนะครับชื่อฟาร์มที่เข้าไปดู ฟาร์มอะไรนะ
มันไม่ได้มีชื่อฟาร์มครับ
<laughs> ของเจ้าของเนาะเปิดโทรครับโทรหาเรารถครับเนี่ย โอ้หูดูเผื่อ ยาวอาลาดเลย ครับมื้อนี้ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านขาวไว้สมีนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ราคาแข็งครับมื้อนี้
แข็งเลย
สำหรับมื้อนี้นะครับแข็งขึ้นหลายบาทเยอะอยู่ แข็งกว่าเก่าหลายครับมื้อนี้ ครับสำหรับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับมื้อนี้สวัสดีครับ